สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ สำหรับHONGFEIนะครับ สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในแถบภาคอีสานเยอะพอสมควรนะครับ พืชชนิดนี้สามารถเอาไปเป็นไม้ประดับได้นะครับ เพราะพืชชนิดนี้มีต้นที่สวยงามและพุ่มที่สวยงามมากนะครับ อย่านะครับ แนะนำนะครับ ห้ามตัดหรือขุดไปเป็นไม้ประดับนะครับ แนะนำให้เอาเมล็ดของเขาไปเพาะพันธุ์เอานะครับ ไปเพาะพันธุ์ที่บ้านได้นะครับ ย้ำนะครับว่านำเมล็ดไปเพาะพันธุ์ เพื่อปลูกแล้วเป็นไม้ประดับที่บ้านนะครับ เป็นไม้ที่สวยงามมากครับ อันนี้ไปดูกันครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรครับ ไปดูกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาดูกันครับ นี่คือต้นอะไรนะครับ สำหรับคนไทยนะครับ และเป็นภาษาสากลด้วยครับ จะเรียกต้นนี้ว่าต้นเหมือดนะครับ ต้นเหมียด ต้นเหมียดหรือต้นเหมือดนะครับ แต่ถ้าทางอีกภาคหนึ่งเขาจะเรียกต้นเหมียดแอ้นะครับ เหมียดแอ เหมียดแอ้นะครับ นี่คือต้นเหมียดนะครับ มาดูกันครับ ต้นเขาจะลักษณะไหน นกจะชอบกินมากนะครับ ใบของเขา นี่ครับ ใบของเขาจะลักษณะออกเล็กๆนะครับ นี่ครับ ใบเล็กๆนะครับ เป็นรูปวงรีนะครับ ใบของเขาเล็กรูปวงรี ผลของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีจุกที่โคนผลนะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่คือผลของเขานะครับ ผลของเขาจะเล็กๆนะครับ นกจะชอบกินมากนะครับ พวกนกเอี้ยง นกเขาอะไรอย่างนี้นะครับ จะชอบกินผลของเขา เวลาผลของเขาสุกจะสีดำนะครับ ผลของเขาจะสีดำนะครับ เวลาสุกนะครับ ก้านของเขาจะเยอะมากนะครับ ต้นเหมียดนะครับ สำหรับต้นเหมียดก้านของเขาจะเยอะมาก นี่ครับ เขาจะเป็นต้นเอกลักษณ์ของเขาพุ่มสวยนะครับ สามารถเอาไปปลูกไว้ที่บ้านเป็นไม้ประดับได้นะครับ นี่ครับ ต้นเหมียดนะครับ เพราะต้นของเขามีลักษณะโครงสร้างที่สวยงามมากนะครับ นี่ครับ ต้นเหมียด สวยงามมากนะครับ น่านำไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ นี่ครับ เป็นก้านใบของเขาจะมีมันวาวนะครับ ลักษณะวงรี มันวาวนะครับ ลื่นนะครับ ใบของเขาจะมันวาวและลื่นนะครับ ก้านของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้นะครับ ก้านของเขาจะมีลักษณะเป็นข้อเป็นข้อนะครับ นี่ครับ เป็นข้อนะครับ เป็นตาตุ่มนะครับ เป็นข้อเป็นตาตุ่ม เป็นข้อเป็นตาตุ่มอย่างนี้นะครับ นี่ก้านของเขานะครับ สังเกตง่ายๆ ต้นเหมียดดูไม่ยากนะครับ ก้านของเขาแต่ละก้านจะไม่ตรงนะครับ ก้านจะไม่ตรงนะครับ ต้นเหมียดนะครับ ก้านจะเป็นคดๆงอๆนะครับ นี่ครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ ต้นเหมียดครับ ก้านเอกลักษณ์ของเขานะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นไม้ประดับได้ เพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาคือก้านคดๆงอๆ มันจะสวยนะครับ มาดูต้นของเขาทีนี้ นี่คือลำต้นของเขานะครับ ต้นของเขานะครับ เกล็ดต้นนี่นะ เกล็ดต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะขูดออกได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขยำได้นะครับ ลำต้นของเขาสามารถเอาเปลือกของเขาออกมาขยำได้นะครับ ย้ำนะครับ ต้นเหมียดจะมีเปลือกที่แบบขรุขระนะครับ ต้นสีดำนะครับ สีดำน้ำตาลนะครับ สังเกตดูนะครับ น้ำตาลครับ ต้นสีดำ แล้วเปลือกของเขานี่สามารถเอามือออกมาอย่างนี้ครับ เขาสามารถเอากำออกมาได้ แล้วก็ขยำขยำได้นะครับ นี่คือตำหนิของเขานะครับ ต้นเหมียดเปลือกเขาจะสามารถขูดออกได้นะครับ ขยำได้นะครับ เปลือกนอกนะครับ นี่ครับ เกล็ดของเขาจะเป็นลายอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต้นเหมือดจะสี นี่คือสีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ นี่คือสีของต้นเหมือดนะครับ นี่เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นร่องๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สามารถขูดออกได้นะครับ นี่ดูง่ายมากนะครับ นี่นะครับ เอกลักษณ์ของต้นเหมือดนะครับ ต้นของเขาจะมีลักษณะสวยงามมากนะครับ อย่างนี้เป็นไม้ประดับได้นะครับ ต้นเหมียดสามารถทนน้ำทนฝนได้นะครับ ต้นเหมียด ส่วนสรรพคุณทางยานะครับ ต้นของเขานะครับ เปลือกนะครับ นี่ครับ พูดถึงเปลือกนะครับ สามารถนำไปทุบแก้รอยฟกช้ำได้นะครับ เวลาเราไปเล่นกีฬาออกกำลังกาย เกิดอุบัติเหตุฟกช้ำนะครับ สามารถเอาเปลือกของเขาไปตำตำตำแล้วก็เอามาทาที่ตรงที่เราเป็นนะครับ ตรงที่เราแผลเราเป็นฟกช้ำนะครับ สามารถรักษาให้หายได้นะครับ นี่เป็นอย่างเป็นเปลือกของต้นเหมือด ส่วนอีกทางหนึ่งทางแพทย์แผนไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่วยรักษาโรคอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆคือเอกลักษณ์ของเขาคือรักษาแก้ฟกช้ำนะครับ คนที่ไปเล่นกีฬาออกกำลังกายบ่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งก็ยางของเขาสามารถรักษาโรคฟันผุได้นะครับ ปวดฟัน แก้ปวดได้นะครับ เป็นยาแก้ปวดฟันได้นะครับ ยางของเขานะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระเรื่องพืชนะครับ ถ้าคลิปนี้ไปมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับสาระเรื่องพืช นำแนวทางพืชในภาคอีสานมาให้พี่น้องรู้จักกันครับ ขอบคุณครับ